สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็อยู่ในกับเกมที่มีชื่อว่า Pixel Gun ทรี ดี Review นะครับผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอรีวิวอาวุธของในเซ็ตของช่วงวันขึ้นปีใหม่นะครับผู้ชม หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานๆแสนนานเนี่ยครับบอกได้เลยว่าผมแทบไม่มีเวลาตัดต่อคลิปนะครับผู้ชม เมื่อช่วงปีที่แล้วนะก็หรือไม่ก็ช่วงสิ้นปีเนี่ยผมได้ลงคลิปเป็นแนวแนวรวบรวมเป็นตอนแบบซีรีส์รวมถึงผมมีคลิปตลกสั้นๆก่อนจะก่อนจะขึ้นวันปีใหม่นะครับผู้ชมแต่ช่วงนี้ก็ผมได้เที่ยวกับครอบครัวก็ที่เรียบร้อยนะครับผู้ชม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับผู้ชมเอาละครับก็ผมจะมารีวิวอาวุธเซตที่ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผู้ชม จะเห็นได้ว่าผมได้เล่นสะสมทั้งหมดสามอาวุธนะครับหลักๆนะครับผู้ชม อาวุธแรกก็จะมีชื่อว่า Reflect Reflect Santa Sword นะครับผู้ชม damage สี่ร้อยยี่สิบสามตีเร็วแปดสิบสองเดินเร็วเจ็ดสิบห้า เป็นโจมตีด้วยมีดติด super punch แล้วก็ติดจรวดนะครับอาวุธที่สองก็มีชื่อว่า Dark Diablo นะครับผู้ชม damage สี่ร้อยยี่สิบสามยิงเร็ว แบบเจ็ดสิบแปด บรรจุห้าเดินเร็วเดินเร็วเจ็ดสิบห้ายิงจะเป็นการปล่อยชาร์จ ติด ติดทำให้ศัตรูโจมตีน้อยลงรวมถึงติดแช่แข็งนะครับ อาวุธที่สามก็มีชื่อว่า Under Worley Waller นะครับผู้ชม ถ้าหากว่าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ damage สี่ร้อยยี่สิบสามยิงเร็วหกสิบเก้าบรรจุห้าเดินเร็ว ห้าสิบห้ายิง random สุ่มจรวดติดระเบิดรวมถึงโดนศัตรูจะไม่สามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับผู้ชมเอาอันนี้ก็จะเป็น skin ของซันต้าแบบ ร่างแยกนะครับผู้ชมผมจะเรียกว่าซันต้าแยกร่างแยกง่ายๆดีนะครับผู้ชม เมื่อคุณซื้อทั้งหมดสามอันนี้ก็จะได้มีความสามารถก็คือเมื่อ จะได้จะเพิ่มแบบทนพิษเลือดไหลติดทนไฟแล้วก็รวมถึงทนแบบติด slow นะครับผู้ชมสมมติว่าผมสมมติว่าศัตรูจะใช้โจมตีแบบติดไฟใช่ไหมครับแต่ว่าผมมีอาวุธเซนี้ปุ๊บผมสามารถกันไฟได้เลยนะครับตลอดเลยอันนี้ก็อันนี้คือเป็นการแบบสาธิตให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผู้ชม ก็อันนี้ก็ผมจะลองดูซิว่าอาวุธนี้เป็นดียังไงนะครับผู้ชม เอาละได้ว่าคอมปลายและ นี่ไงครบ ใช้ทั้งหมดเลย เอาละผมจะลองใช้แบบไม่ใส่อุปกรณ์ตัวช่วยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผู้ชม นี่ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะลองใส่อาวุธตัวเพิ่มเติมมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าแต่ละอาวุธนี้มีแบบความแตกต่างนะครับ เอาละตอนนี้ผมจะลองเริ่มจากอาวุธแรกของมีดได้เลย อืม จะโจมตีแบบสลับ โอเค อาวุธนี้ก็จะเป็นธนู อันนี้จะเป็นตะเกียง ผมว่าดูเหมือนจะเป็นตะเกียงอันสุดท้าย อืม ผมจะเอาลองใช้อันไหนดีวะเนี่ย มีเอาธนูโอ๊ยโอ๊ย ยิง last shot เลย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม เฮ้ย one shot เดี๋ยวได้ธนู one shot แต่ว่ามันจะ อือหือไอ้ธนูลองทดสอบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ตายแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวผมลองยิงศัตรูแบบไม่ตายมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เก็บ save อยู่ ไม่ทัน รู้สึกว่าจะชาร์จเร็วนะ ลองดูแหละ อือหือ ผมไม่รู้ถ้าเกิดศัตรูมันอึดปุ๊บ ผมจะใช้จะใช้ จะใช้ลองปืนนี้มันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับผู้ชม รู้สึกว่าตัวเราเดินช้าซะด้วย อืม โอเคปืนนี้จะยิง random สุ่มว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อกี้มันจากที่เห็นว่ามันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิง โอ้โห มันเป็นลูก โอ้โหจรวดยิงด้วย อืม มีแบบยิงพุ่ง อือแสดงว่าปืนนี้ยิงแบบติดจรวด ติดระเบิด อือ ปับ อืม อืม เอารู้สึกว่าทำไมศัตรูแบบผมยิงชาร์จปุ๊บ ทีเดียวดับจัง เออ อืม ขนาดผมไม่สุดปืนนะเนี่ย ธนูนี้ ธนูนี้ก็ ผมมีอาวุธธนูแบบเดินเร็วกว่านะ แต่ว่า ปืนอาวุธธนูนี้ก็ใช้ได้นะ อืม เก็บ มีด สับหนึ่งสอง เดี๋ยวผมยังไม่ใช้ super punch นะไม่เกิดอะไรขึ้น อู้ super punch ทีเดียวดับ <laughs> ถ้าเกิดว่าผมโจมตีแบบ เดี๋ยวหนึ่งแล้ว อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้มีดมีดมีดสันมีดโหเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามีดนี้แบบฉับเลย เออหลบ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  อืม โอเค มันจะไปดูสังเกตได้ว่า super punch มันจะมีควันสีดำขึ้นมา อือหือปล่อยชาร์จไป <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าผมลองใช้ super punch จะเป็นยังไงนะขอลองดูดูดูดิ ผมผมผมคิดว่าน่าจะยิงระยะไกลนะ นี่คิดไว้ก่อน โอเคยังไม่เห็น เมื่อกี้มีควันสีดำนะเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหม มันยิงกักระยะไกลได้ไหมเมื่อกี้ผมคิดลองดู โอเคลองดูดิถ้าเกิดว่าผมยิงระยะไกลปุ๊บถึงกับอึ้งเลยนะ เฮ้ยแปลกดีแต่แปลกดี เฮ้ยไม่โดน <laughs> เฮ้ยมีดนี้แปลกดีแฮะ ผมไม่เคยเห็นมีดแบบปล่อยยิงยิงอย่างนี้ โอเคเห็นออร่าสีดำแล้ว เฮ้ย มันปล่อยยิงอย่างนี้เหรอ เฮ้ยดาบนี้อย่างเท่ ไม่ทันไม่ทัน <laughs> เออ เฮ้ยปล่อยยิงได้ คุณผู้ชมครับผมว่าดาบนี้มันโอ้โห ยิงจากระยะไกลได้ โอ้ว้าวว้าว เฮ้ยดาบนี้เท่ดีทับดีที่ดีใช้ได้ใช้ได้ แต่นี่ หนึ่งสอง อืม บางลูกมันจะยิงติดระเบิดได้นะครับ แบบ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปึ๊บ ปั๊บ โอเคใช่ไหมครับ ปึ๊บอือหือดาบกันเลยทีเดียว ธนูรู้สึกว่าธนูนี้ชาร์จเร็วกว่านะ ชอบดีชอบดี ยิงเล่นระยะใกล้ก็แนะนำนะครับ ปรับเข้าให้ปรับเข้าให้ปรับเข้าให้ธนูโห ผมชอบธนูนี้นะเท่ดี เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดใส่ ตอนเครื่องมือก่อนแล้วกันนะครับ เอาละทีนี้ผมลองลองใช้กับ เออ เอาไหนไปเนี่ยธนูผมว่าธนูนี้ใช่ไหมมันชัดเร็วกว่า อืม ปั๊บ โอเคไหมอือหือสองทีดับถ้ายิงยิงไม่ได้ช้านะ อืม อือหือ ธนูติดระเบิด โอเคอันนี้หายตัว <coughs> รู้สึกเป็นหวัดด้วย อืม ธนูแม่นดีนะผมชอบดี <coughs> ปรับ เปลี่ยนอัน <coughs> เสียงจะแหบๆหน่อย ทีนี้ลองผมลองเดี๋ยวเดี๋ยวสับสับ ปุ๊บก็ให้ <laughs> ดัดโห เฮ้ย จริงดีเดี๋ยวเดี๋ยว สอง เอาแหละผมลองยิงจากระยะไกลดีว่ามันโดนเปล่าถ้าเกิดว่าผมยิงตรงนี้ ไม่โดนโอ้โห อืม อือ ไม่ทัน ปุ๊บไม่โดนโอ้ ซุปเปอร์พันต้องยิงระยะไกลนะผมแนะนำ มาแล้ว ปุ๊บโอ้ไม่โดนอีกเวรกรรม อือหือธนูก็ได้ เออโหอ่ะใครยิงใครยิงอยู่ไหนอยู่ไหน อือหือ ตบอย่าหายตัวยิงหายตัวโดน ปั๊บ เอาดิผมมีธนู ธนูคู่ใจนี่นี่นี่นักแม่นธนู ใครชอบธนูแนะนำเอาธนูนี้ได้เลยนะครับ จะหมดเขตก็คือวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันที่สามมกราคมนะครับ ก็รีบๆซื้อได้เลยนะครับใครที่สนใจ ปั๊บ ไม่โดนอีก ปั๊บโดบดับเฮ้ยโดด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  ไม่ทันอีก ชาร์จ ปล่อย มีด อืมสับสับ บับ เอาแหละผมลองยิงจากระยะไกลให้ดูว่ามันยังไง ปุ๊บไกลจริงๆด้วย ไม่ธรรมดา ปล่อยยิงได้ ปล่อยยิงดิเอาละได้เวลาปล่อยยิงได้ ผมผมนึกถึงเดี๋ยวผมจะลองเรียกชื่อท่าดีดีกว่ามันเป็นยังไง เจสกาเกโช เวรกรรมมึงแย่ง มึงฆ่าตัวตายก่อนเลยเจสกาเกโช ตายไหมไม่ตายอีก <laughs> ต้องยิงจากระยะไกล ปับ ปับ สองทีดับถ้าผมเดี๋ยวเดี๋ยวหายตัว กองช่วย ยิงปล่อยชาร์จปุ๊บมันเดินช้า โอเคอันนี้วิ่งวิ่งเลยก็ได้ อืม อืมเอาพาดอีก เอานี้ ปึ๊บ ปึ๊บดับ ตะเกียง อืมอาวุธสามอันนี้ถือว่าใช้ได้นะผมยอมรับเลย แต่อาวุธนี้ที่ผมถือมาถือว่าใช้ได้ไหมก็ต้องเล่นพื้นที่แคบๆนะอันนี้ก็แนะนำ ก็ โอ พี นะแนะนำอาวุธนี้ โอ พี ปรับชาร์จปล่อยไม่ทันโอเค เอาละผมจะลองเล่นเป็นแมมสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ผมชอบอาวุธสามอันนี้นะโดยเฉพาะทั้งธนูกับดาบดีดาบก็แปลกมากครับผมชอบดาบที่มันปล่อยยิงได้นะต่างจากดาบอื่นๆถ้าเป็นแบบซูเปอร์พาร์จะต่อยระยะใกล้เงี้ย ทีเดียวทีเดียวจอด แต่อาวุธนี้ก็ ก็อีกแบบนึงนะ ผมไม่รู้ว่าจะจะคุมไหมถ้าเกิดว่าคุมก็มาลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เอาละ อันนี้เป็น map หนักลุกอันแบบเปลี่ยนอัปเดตมาใหม่แล้วครับถ้าเกิดว่ามี map อัปเดตนี้ผมจะลองแบบหา map ดูดูนะครับผู้ชมว่าเป็นยังไง ปรับดับ ตะเกียง ปรับ ตะเกียงนี่ใช้ได้ต้องเล่นพื้นที่แคบๆเท่านั้นนะครับแนะนำ ถ้าเป็นระยะไกลๆอ่ะก็ไม่เก็ตเท่าไหร่ ที่สูงปุ๊บถามว่ามันดีไหม ก็ก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ ต้องยิงจากไกลๆ หนึ่ง อืม สองสองดับ ต้องแมนทันหนูยิงยิงมืดๆปุ๊บผมยิงแทบแบบไม่โดนเลย อืมดับ ปั๊บ เฮ้ยพึ่งระเบิดอีกเวรกรรม ใช้เล่นๆละกัน <laughs> อืม อืม เอาดิผมมีธนูดิ อยู่ไหนอยู่ไหนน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 โอ๊ยโอ๊ยไอ้บักลุกนี่ไม่แย่งลาดอีก เฮ้ยหายตัวนี่ไงดับ <laughs> หายตัวยิงโดนนี่ ปั๊บ เอาดิ มีใครไหมไม่มี มีด เอาดิผมลองมีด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  ผมผมหวังว่าหาอีก หนึ่ง หาอีกแล้ว อืม สับ ขอยิงดิขอขอลองยิงจากระยะใกล้ไม่โดนอีกไอ้โดดกวน โอ้โห เอาละได้ราชซอบตูบ ดาบเลยผมอยู่ห่างๆแล้วเนี่ย เฮ้ยเจ๋งนะคุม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  อืม อ่าตอนนี้ผมผมอยู่ตรงนี้อืม มาไหม ปับ ไม่โดนโอ้ย นี่ บางบางตอนยิงปุ๊บมันติดจรวดแบบระเบิดได้หรือไม่ก็มันจะเด้งด้วยนะครับ อืมสวยดี อาวุธสามอันนี้ถือว่าออกแบบสร้างสรรค์ใช้ได้เนี่ยผมยอมรับเลย จากคะแนนสิบคะแนนนี้ผมให้เก้าเต็มสิบนะครับคุณผู้ชมอาวุธทั้งหมดสามอันนี้ ยอมรับเลยว่าสวยดีส่วนอีกหนึ่งคะแนนถามว่าทำไมผมถึงลบเพราะอะไรคืออีกหนึ่งคะแนนนี้ก็คือกับอาวุธบางอันเนี่ยมันแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบถูกใจสักเท่าไหร่ก็เลยลบอีกหนึ่งคะแนน ถามว่าผมได้แค่เก้าคะแนนนะอาวุธทั้งหมดสามอันนี้ แค่อันสุดท้ายอันเดียวที่ที่ยังให้เก้าคะแนน ปาบ headshot นี่ต้องยิงจากระยะไกล เปลี่ยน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  นี่ นี่ บางอันมันก็เด้งพื้นได้ อืมธนู ว้าวพลาดอีก ซับ หนึ่งตุ๊บโอ้โหเด้งเลย อืมซับ ไม่ตาย อ่า มาต้องใช้มีด สับ อืมอืม ปั๊บไม่โดน อืมอืมอ่าอ่าอ่าผมลองดูดิ ปั๊บเต็มเต็ม <laughs> one shot ฮ่า เอาละก็ผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผู้ชมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผู้ชม ก็จบกันครับสำหรับคลิปเกมรีวิวอาวุธ Pixel Gun ทรี ดี หาก หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับคุณผู้ชม แล้วก็รวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อเวลาคลิปใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมก็ช่วงนี้ก็ปีใหม่นี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผู้ชมก็ขอให้ ขอให้คนที่ เอฟ ซี ผมตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับผู้ชมหากว่าเดินทางเดินทางอยู่ก็ ก็กลับมาให้ปลอดภัยนะครับผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนครับเอาแล้วไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ